อ๋อมาจบ
แสดงว่า
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่า ตั้งแต่เริ่มเจ็บครรภ์อ่ะมัน20จนถึง fully มันเกิน 14 ชั่วโมงไงครรภ์หลัง
แล้วครรภ์หลังไม่ควรเกินเท่าไหร่
14
ไม่ควรเกิน 14 ชั่วโมง แล้วครรภ์นี้กี่ชั่วโมง
ครรภ์นี้มัน20 21 22
คำตอบส่วนใหญ่ตอบว่าคอควายใช่ไหม
คอควาย
เฉลยเป็นคอควาย
20 กว่าชั่วโมงอ่ะ
แต่ในนี้เขาบอกว่ามันเหมือนเขายึดตามหลักว่าเกิน 12 ชั่วโมงไปแล้วในครรภ์หลัง
อ๋อแสดงว่าเขาใช้ตำรานั้น
แสดงว่า
ของเขา22
ยึด 12 ไง
ค่อยไปดูเอาเหล่าไปดูเหล่า
ในทฤษฎีว่าไงคะระดากี่ชั่วโมงคะ
14
ข้อใดไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เกิดการเจ็บครรภ์คลอด 1. อายุครรภ์ 2. การยืดขยายของมดลูก 3. ค่ะการเพิ่มขึ้นของโพสตาแกลนดิน
อายุ
4. การลดลงของฮอร์โมนออกซิโทซิน
เฮ้ย การลดลงของ
งองู
งองู
ทำไม
มันต้องเพิ่มขึ้น
มันต้องเพิ่ม
เพิ่มเพื่ออะไรเพิ่มเพื่ออะไร
กระตุ้นให้มดลูกหดรัดตัว
เพื่อหดรัดตัวของมดลูก
คำตอบคือ
งองู
มั่นใจในคำตอบไหมคะ
มั่นใจ
มั่นใจ
มาก
1,000,000%
แววแววแวว
ถ้าผิด
เลย
แวว
นี่จะออกจากห้อง
งองูเพราะว่าออกซิโทซินมันจะต้องเพิ่มขึ้นเพื่อให้ขับทารกออกมา
ไม่ต้องรีบตอบก็ได้นะเราคิด
มดลูกหดรัดตัว
เราคิดไม่ทันเราตอบด้วยนะ
อ๋ออันนี้
มีหลายข้อ
มั่นใจ
เออเงียบก่อนเงียบก่อนให้เพื่อนคิดก่อน
เพื่อนที่ขึ้นจิตเวชถ้าไม่ทันบอกนะเพราะว่า
ไม่ทัน
อ่าติดจะเงียบจะเงียบ
เวลาไปห้องคลอดจะได้ง่าย
พวกนี้จะตอบอ่านจนเลยตอบแล้ว
อ่านก่อนไม่ต้องตอบก่อน
นี่ยังไม่ขึ้นห้องคลอดทีนี้งงปุ๊บเลย
แล้วก็ป้ากับกาอินาบอกว่าให้ตอบก็คือตอบนั่นแหละ
ข้อใดไม่ใช่บทบาทของพยาบาลผดุงครรภ์
คนที่ห้องคลอดไม่
เพิ่งบอกว่าอย่าตอบ
อย่าช่าเลยอะไรนะ
ให้ทัน
กอไก
ไม่เสียงดังอาย
่ การให้ยาเมทาจินหลังรกคลอด ขอไข่การช่วยเหลือการทำคลอดแบบ control cord คอควายการใช้คีมช่วยคลอดชนิด low forceps กรณีฉุกเฉิน งองูการให้ยาซินโตซินอนเพื่อกระตุ้นการหดรัดตัวของมดลูก ข้อใดไม่ใช่บทบาทของพยาบาลผดุงครรภ์
ให้เวลาตอบยัง ทำได้
ไหนฮันนี่ฮันนี่
งองู
งองูเดา
งองู
ตอบขอไข่ขอไข่ขอไข่
งองูอันนี้ตอบแล้วทุกคนตอบได้
ไอตอบงองูอาราดาตอบงองู
ขอไข่
ขอเหตุผลด้วยค่ะงองูทำไมตอบ
เพราะว่ายาที่พยาบาลอนุญาตอะก็คือไม่ใช่จินตัวเดียวซินโตนต้องรอคำสั่งออเดอร์จากแพทย์
ไม่ใช่บทบาท
แต่ว่าถ้าสมมติขอไข่อะ
ขอไข่
ตอนคลอดไหลอะ ขอไข่ค่ะ
คอ
ไปหา
เพราะ บทบาทของ
ได้วิธีเดียว
มันทำได้ เราเห็นในหนังสือนั้นมันทำได้ เดี๋ยวเราหาให้
อันนี้
ฟังเฉลยยัง
ขอไข่ขอ
ถ้าผิดนี่แม่แต่ก็ได้ไม่เอาดีกว่า
มีขอไข่กับงองู แทนแทน
เย้
บอกแล้วต้องให้เวลาเรา
เหมือนที่ไอบอกนะ Methergine เราให้ได้ส่วน Syntocinon น่ะเราต้องรอออเดอร์แพทย์ก่อนเราจะให้ได้แล้วก็
Control ทำได้ control
ข้อขอไข่อ่ะ cord control เราทำไม่ได้ ถ้าขึ้นว่าคำว่า cord control เป็นของหมอ แต่ถ้า control cord contraction อ่ะเป็นของเราเราทำได้
ใช่แล้ว
จำคำให้ดีนะ cord control กับ control cord
cord
ถ้าคำว่า cord ขึ้นมาก่อนอ่ะเป็นของหมอ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ศึกษารายละเอียดว่าเป็นยังไงของหมอทำ cord control แต่ control cord นั้นพยาบาลทำได้ control cord นั่นก็คือเหมือน
ทำยังไงอ่ะ
เราจะเห็นอยู่พี่พยาบาลเขาทำเขาจะดึงสายสะดือออกมา
แล้ว cord control cord control นี่ทำไง
มันเป็นของหมอเขาไม่ได้อ่านกันว่าหมอทำยังไง
ดึง
แต่มันเรียกว่า cord control นะของแพทย์
ใครขึ้น LR
หมอสืบพันธุ์
อ่านจบอ่านโจทย์ให้หมดก่อนแล้วค่อยตอบนะ
เออเงียบก่อน
เงียบก่อน
ใคร
เกณฑ์แบบนี้
ตอบ
เราไม่เคยขึ้นห้องก่อน
บางคน
ท่านดูแลผู้คลอดครรภ์แรกในห้องรอคลอด GA 39 week PV Cervix Dilate ได้ 3 เซน Effacement 70% Station 0 MI การปฏิบัติข้อใดไม่ถูกต้องตามมาตรฐานของ WHO กไก่ตรวจภายในทุก 4 ชั่วโมง ขอไข่ให้รับประทานอาหารอ่อนย่อยง่าย คอควาย เมื่อเข้าสู่ระยะคลอดจัดท่านอน lithotomy งองูให้สามีเข้าไปดูแลผู้คลอดในห้องคลอดได้
เริ่มเงียบเลย
นับ1 ถึง 10 1 2 3 4 5
มัน3เลยแล้ว
10ตอบได้
ตอบได้คอควายคอควายค่ะ
ไม่ถูกต้องนะข้อใดไม่ถูกต้อง
เออว่ะ
มันอยู่แค่ในระยะลามเชน
คอควาย
แล้วเขายัง
ก็ได้ยันอีกก็ได้จนถึงคุณลี่เลย
ทำไมคอควายอ่ะ
รีโถ
คอควายในไอ้นั้นอ่ะมันต้องเข้าในห้องคลอด
ระยะ
ก็ได้ ท่าไหนก็ได้นะ ไม่งั้นมันจะแบบ
เฉลย
คอควาย
คอควาย เพราะมันยังไม่ fully แล้วก็ยังให้นอนท่าอื่นได้เตรียม
เดินเดินอะไรก็ได้สามีมาจุ๊บจุ๊บก่อนก็ได้
ไปแล้วนะ จากการตรวจครรภ์เด็กท่า LOA เมื่อเกิด internal rotation of head ศีรษะทารกจะหมุนภายในอย่างไร
ภายใน
ภายในกไก่ตามเข็มนาฬิกา 45 องศา ขอไข่ทวนเข็ม 45 องศา ขอควายตามเข็ม 135 องศา
แม่จะเพิ่งตอบ
บอกแล้วอ่ะเพิ่งตอบ
ไม่ทวนเข็ม 135 องศานะเขียนผิด
สัปดาห์หน้าจะเอาไม้มา
ขอไข่
ทำไมเป็นขอไข่คะ
ก็มันทวนมัน internal มันต้องหมุนหมุนกลับก่อน
ทำไมขอไข่
แล้ว
งง
แล้วมันต้อง
135 135
ไม่ต้องไม่ขอ
ขอไข่กับ
เออไม่ขอไข่
งองูมัน 135 องศา
35
เขาพิมพ์ผิดเขาขอโทษ
แก้เลยแก้เลย
ขอ
ว่าแก้อย่างนี้เลย
เดี๋ยวตอบไม่ถูกนี่
เย้
ไม่เป็นไรแค่ตอบถูก
ตอบถูกแล้ว
ทำไมทวน
ตอบขอไข่โมนาลิซาเมื่อกี้โมนาลิซาอธิบายแล้ว
ให้เพื่อนที่ห้องคลอดอธิบายนะคะ
เพราะว่า internal มันจะเป็นระยะที่น้องอยู่ในช่องคลอดอยู่อีก ถ้าเกิดว่าท่า LOA อ่ะ มันจะต้องทวนก่อน แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะ external นั่นแหละจะต้องตาม
ใช่
อ๋อ มันสลับกันใช่ไหมสองอันนี้
In แปลว่าในซึ่งตอนนี้มันอยู่ข้างในอยู่อีก แล้วก็มันอยู่ในท่า L มันก็หมุนทวน แล้วก็พอมันออกมาเขาจะเรียกว่า external rotation ซึ่งตอนนั้นแหละหน้าที่เราที่ต้องหมุนน้องอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเราจะต้องหมุนตามเข็มนาฬิกา
แล้วก็อาจารย์ปิยาฝากบอกว่าสมมติว่าเราเจออะไรมา sagittal suture อยู่ข้างล่างอ่ะ เหมือนกับว่าตามจริงอ่ะไอตัวสามเหลี่ยมมันต้องอยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่
เออแต่ว่าถ้าเราไปเจอสามเหลี่ยมอยู่ข้างล่างนั้น แสดงว่าเงยใช่ไหม
เด็กนั่ง
เออเด็กเงยแต่ว่าตรงนั้นเมื่อวานอาจารย์บอกว่าให้ notify ใช่ไหมให้ notify เพราะไม่ใช่บท
เพราะว่ามันไม่ใช่บทบาทเราที่จะไปทำคลอด
เราไม่ต้องไปทำคลอดให้ถ้ามี choice เขียนว่าอะไรอะ
แอบมันถือว่าแอบให้รายงานแพทย์
ถ้ามี choice ยังไงให้เขียนว่า notify อย่างเดียว
เงยเงยบางทีอะโจทย์เขาจะไม่บอกตรงๆว่าย
ากใช่ไหม
ท่าหน้าหรือท่าอะไรนะ
ไอมาวาดรูปให้เพื่อนดูหน่อย
เขาจะมีภาพให้ ถ้าเกิดว่าปกติแล้วมันจะต้อง
เพราะว่า
เก็บปูน
ซึ่งปกติเราจะชินว่าจะดูแค่ท่าว่า LOA ROA หรือว่าอะไร ซึ่งที่เราต้องดูที่ sagittal suture พวกนั้นด้วยว่ามันอยู่
ข้างบนเพราะว่าน้อง
ถ้าอยู่ด้านบนแสดงว่าเป็นเท้าท่า P เลย
เหลี่ยมปูนอะ
สมมติว่าท่า L ใช่ไหม ถ้า LOA หัวมันจะอยู่อย่างนี้มันจะอยู่เฉียงใช่ไหมแต่ว่าอันนี้หลังของเด็กใช่ไหม
ที่จริงแล้ว
ถ้าหลังเด็ก
ถ้ามันเห็น
นี่เหมือนกับว่าถ้า LOA เขาจะอยู่ที่หลังเด็กถ้าหลังเด็กอยู่ทางซ้ายมือนี่หลังเด็กใช่ไหมเขาจะเรียกว่าท่า L ท่าซ้าย แล้วก็ถ้าสมมติว่าท่าซ้ายอ่ะตรงนี้เป็นข้างหน้าใช่ไหมมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแต่ตรงนี้มันจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วถ้าระยะ internal rotation อ่ะ internal มันต้องหมุนให้ตรงนี้กับตรงนี้มันอยู่แบบเนี้ยอันนี้ก็คือการ internal เออแล้วก็พอนั้นอ่ะถ้าสมมติว่าเราไปเจอ internal ไปอยู่แบบเนี้ยเราต้อง notify
สลับกันใช่ไหม
แสดงว่าเด็กหันหน้าอยู่ด้านบน
เวลาเรา PV อ่ะ
หันหน้าข้างเลยอ่ะ
Occiput posterior ใช่ไหมแสดงว่า
นี่ internal ใช่ไหมมันหมุนกลับแบบนี้ แล้วพอมันผ่าน external มันก็ต้องหมุนกลับไปทางนี้ให้เพื่อให้อยู่ท่าเดิมอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง
ก็แสดงว่าบทบาทของเราสามารถทำได้แค่ LOA กับ ROA แต่ว่าถ้าเป็น OL ไม่ได้
ใช่เพราะมันท่า
ท่าเนี่ยถ้าเรา PV แบบนี้
ไม่ใช่ท่า
ท่าหน้าท่าไหน
พูดผิดไม่ได้เลยกูตา
อย่าต้องกุมกู
หันไปอยู่ที่เดิม
โอเคข้อ15ค่ะ
I'm so sorry บ้าบกพร่องนะแกทำงานเหรอ
กตีเอ้ยก็ลองอยู่
กี่ข้อ
15
ห้ามรีบตอบนะจับเวลาก่อน1 นาที
จับเวลาจับเวลา1 นาที
เราคิดไม่ทัน
ทุกคนจะอยู่ที่ส่วนที่ ดูชินมาก
เฮ้ยนะ
ทันไปห้องน้ำ
หน้าน้ำ
สปาย
ผู้คลอด G1P0 GA 39 week ขณะเฝ้าคลอด PV cervix dilate 5 เซน effacement
1 เซน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอฟเฟกต์มันเป็นเซนเหรอ
เซนก็ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลย
แล้วก็ station อยู่ในระดับ ischial spine MR ผลการ PV ในครั้งต่อไป ข้อมูลใดที่แสดงว่ามีความก้าวหน้าของการคลอด
คิดก่อนใช่ไหม
คิดก่อน
ข้
อมูลใดที่แสดงว่ามีไหนที่บอกว่ามันก้าวหน้า
แต่ว่าสวิตไปอยู่แน่นอน
Effacement ทำไมอ่ะ
1 เซนนี่1 เซนนี่ effacement ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
50งงงง
ทำไม50อ่ะ
เพราะว่า2 เซน
2 เซนไอ้2 เซนก็ศูนย์
0 เซน
ถ้าคิดเป็นเซนนั่นก็คือ2 เซนถ้า1 เซนก็คือ 50%
ใช่ไหมนี่
ใช่
ใช่
ไม่ใช่ยังไม่เฉลยตอบ
ให้เพื่อนตอบ
เอาตอบเร็ว
Effacement
Effacement
ขอตอบ effacement ค่ะ
แล้ว station อยู่ในระดับ ischial spine โอเค
ก็คือศูนย์แล้ว
MR โอเคข้อนี้นะคะเฉลย แล้วทำไมอาบาดีถึงตอบงองูเรา
ข้อมูลใดที่แสดงว่ามีความก้าวหน้าของการคลอด
ใช่ แล้วมัน5 เซนอยู่แล้วถ้าไม่มา5 เซนล่ะ
ไม่ถึงยังไงนี่คือข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ายังไง
แกเด็ก ดูที่ผลการ PV ในครั้งต่อไป PV ครั้งต่อไป
บอกแล้วอย่ารีบตอบให้อ่านโจทย์ก่อน
เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
โอเคไปข้อต่อไปเลยนะอ๋อเดี๋ยวก้าจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ
ไม่จะอธิบายเพิ่มเติมว่าถุงน้ำคร่ำ MR ก็คือ membrane intact ก็คือ membrane ยังอยู่ ML
ไม่
MI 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 membrane intact แปลว่า membrane ยังอยู่ ML membrane leak MR membrane rupture แตกแล้วคือไม่จะบอกเนี่ยคือเผื่อเพื่อนต่อกลุ่มต่อไปจะเข้าห้องคลอด
ข้อต่อไปเลยนะ ท่าของ Leopold maneuver ที่ใช้ประเมิน position ทารก
มันมีสี่ท่า
มันมีสี่ท่าหนึ่งก็คือท่าที่หนึ่งกับท่าที่สองสองก็คือสองกับสี่สามก็คือหนึ่งกับสี่สี่ก็คือสองกับสาม
ที่ก่อนที่ก่อนที่ก่อน
ท่าแรกก่อนท่าแรกคือท่าอะไร
ท่า
ท่าชื่อ
Fundal grip
ทำเพื่ออะไรทำเพื่ออะไร ท่าที่สอง
ดูว่า
ชื่อท่าอะไร
Umbilical
ท่าที่สาม
ท่า
ทำเพื่อ ท่าที่สี่
ดูว่า
ชื่อ
ไป
ใช้ได้
โอเค
ข้อสี่
ข้อไหน
ข้อสี่
2 กับ 4
ทำไมรู้1 กับ 2
2 กับ 4
2 กับ 4เอ้ย2 กับ 3ข้อสี่
2 กับ 3ข้อสี่มันเป็น
ไม่มันบางทีมันสามารถอ่านได้แต่ว่าอันนี้ชัดเจนที่สุด
ดู position เด็ก 2 2 3 อันนี้
เฉลยนะ
แตกไหมวะกระจายเลย
ท่าไหนตกลง
2 กับ 3ข้อสี่
2 3
เย้
ยัง
ได้จะเฉลยแล้ว
ท่าที่สองกับท่าที่สี่ก็คือ umbilical grip กับ bilateral ก็คือ umbilical grip ก็คือการคลำหา ลายพา small part ใช่ แล้วก็ถ้า bilateral ก็คือ ดูการ engage นั่นแหละ แต่ว่าเป็นการตรวจดู
มันต้องสามเลย